วันนี้หลิวจะมาทำกับข้าว ก็คือให้ผู้ชายกินนั่นแหละ ฉันรู้สึกว่าเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นมากเลยตอนนี้อาริกาโตโกไซมัสอุ้ย เสียงมันแบบซูซ่าพิมพ์มาอุ้ยไม่แล้วจ้าไม่แล้วจ้ากดเบาๆนะกดเบาๆนะ ดีจ้า <laughs> เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้อยู่กับ วี ซี หลิวค่ะ เราก็เปลี่ยนที่กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครัวเรือนต่างๆ แปลว่าวันนี้หลิวจะมาทำกับข้าว แต่ทำกับข้าวเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเองกินนะคะ จะทำให้ ให้คนอื่นกิน ก็คือให้ผู้ชายกินนั่นแหละ ก็เขินจังเลย คือปกติเป็นคนทำกับข้าว แต่ว่าไม่ได้ทำแบบจริงจังมาก เมนูง่ายๆ มาม่าไข่เจียว แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยค่ะเราจะมาทำเบนโตะกัน เบนโตะมันเป็นกล่องข้าวที่เป็นวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น คือเขาจะชอบแบบห่อกล่องข้าวไปกินที่ทำงาน หรือว่าไปเทศกาลซากุระอะไรอย่างเงี้ย คือเบนโตะมันต้องใช้ความประณีต ความแบบใส่ใจในการทำให้มันครบโภชนาการ แล้วก็ต้องสวยงามด้วยอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษของเราได้ วันนี้ก็เลยอยากมาลองทำให้ดูกันค่ะ ที่เราดู reference มาเนี่ยเราหามาเป็นข้าวกล่อง one piece นะคะ เพราะว่าแฟนหลิวเนี่ยชอบการ์ตูนเรื่อง one piece มากๆ ไม่เคยทำมาก่อนเลย อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ทำเบนโตะจริงๆ คือเราเคยดูคลิปมาแบบหลายรอบมากแล้ว แต่ว่าไม่เคยทำตามเลย ปะงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ จืดึงอันนี้คือผักที่เราเลือกมานะคะ ก็คือผักเนี่ยเราจะเลือกออกมาให้มันเป็นสีสันที่แบบสดใสนะคะ เพราะเวลาเอามาอยู่ในกล่องเนี่ยมันก็จะช่วยให้มันน่ากินมากขึ้นด้วย ตื่นเต้นว่ะ เราจะมาหั่นอันนี้ก่อนแครอทนะคะ เราก็จะหั่นบางๆนะคะ จึงหั่นสักสี่อันละกัน เผื่อแบบ พลาดพลาดห้าละกัน <laughs> ชืบโอเค อันนี้ก็คือแครอทนะคะ หั่นมาได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็อยากให้มันมีสีเขียวบ้าง ก็เลือกเป็นบรอกโคลี หั่นอย่างนี้ได้ไหม ทำกับข้าวเป็นมากเลยมั้ง <laughs> ก็จะหั่นออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนอันอื่นนะคะ ที่เป็นมะเขือเทศกับผักกาดเนี่ย เราจะปล่อยให้มันเป็นสดๆไว้ จะได้มีแบบผักสดกรอบๆกินบ้าง ทำได้เว้ย เคยทำเบนโตะกันบ้างไหมอะคนไทยไม่ได้ไม่ชอบทำแบบให้มันออกมาเป็นเบนโตะอะคือเบนโตะของคนญี่ปุ่นมันจะดูเป็นคำๆแต่คนไทยก็จะมาเป็นข้าว กับข้าวโปะไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ก็แม่ก็ให้เงินไปซื้อข้าวในโรงเรียนกินแทนอะไรเงี้ย น้ำเดือดแล้วนะคะ เรามาใส่ผักกันดีกว่า <laughs> อย่าลืมล้างมือกันนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดกันอีกแล้ว เราก็ต้มผักรอนะคะ ต่อกันที่ข้าวค่ะ วันนี้เราเลือกมาเป็นข้าวเวฟ แต่ว่าเป็นข้าวเวฟของญี่ปุ่นนี่ มันก็จะเป็นเม็ดข้าวใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็ให้ feeling ญี่ปุ่นมากขึ้น คือเราจะทำหน้าชอปเปอร์กันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะผสมสีกับข้าวเพื่อให้ออกมาเป็นหน้าชอปเปอร์ เราก็จะผสมซีอิ๊วขาวค่ะ เพื่อให้มันมีสีน้ำตาลเป็นหน้าชอปเปอร์ ฉันรู้สึกว่าเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นมากเลยตอนนี้ ありがとうございます。私はมรกตですพี่ตากล้องเตือนว่าผักระวังเละนะครับ ขอบคุณค่ะพี่ โอเคค่ะ ผักน่าจะได้นะคะ เราก็ปิดไฟใช้แค่หอมอะหอมน้ำผักมากโอเคแล้วก็ตักออกมาพักไว้ก่อนค่ะอ่ามันเราก็มาคลุกข้าวกันต่อนะคะ คือจริงๆอ่ะพูดเลยนะว่าแฟนอ่ะชอบลูฟี่มาก เราไม่มีปัญญาทำลูฟี่ให้จริงๆ คือเราไปดู reference มานะคะ ขอขึ้นเล็บด้วยค่ะ คือมันต้องตัดผมลูฟี่เป็นเส้นๆน่ะ แล้วตามันก็จะเป็นตาแบบตาคนน่ะแอนิเมะอ่ะ ยากอ่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยลดลงมาเหลือแค่ชอปเปอร์นะคะ ออกมาเป็นสีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้นี่แผ่นแรปเขาส่งมา <laughs> เขาให้เล่น เราจะใช้แผ่นแรปอาหารแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตักข้าวลงไปในนี้โหเยอะมาก นี่นะคะคือไซส์ที่เราได้มา อันต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำหมวกชอปเปอร์กันค่ะ เราก็จะใช้ข้าวเหมือนเดิมเลย หมวกของชอปเปอร์จะเป็นสีชมพูนะครับ เราก็จะซื้อสีผสมอาหารแบบนี้มา แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากใส่สีผสมอาหารแบบนี้นะคะ ก็อาจจะสามารถต้มผักที่มันมีสีชมพูหรือผลไม้อะไรอย่างเงี้ย เอาน้ำมาคลุกกับข้าวได้ <laughs> คือแบบชมพูชมพูอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะปึ๊บห่อแบบนี้ แล้วก็ปั้นเลยจ้ะ กะขนาดก็คือ <laughs> กินข้าวสองจานนะ <laughs> อร่อยแน่นอนค่ะ ได้แล้วค่ะชอปเปอร์ของเรา อุ้ยน่ารักอยู่นะดูจีดูเป็นชอปเปอร์ไหมพักชอปเปอร์ไปก่อนนะคะ เราจะมาทำ Thousand Sunny กันค่ะ ซึ่ง Thousand Sunny เนี่ยเป็นเรือของลูฟี่ลำที่สอง ข้างหน้าเรือเนี่ยจะเป็นหัวของสิงโต เราก็จะทำ Thousand Sunny จากไข่ ซึ่งแผงของมันอะจะเป็นแครอท เราจะหั่นให้มันเป็นเหมือนแง่งพระจันทร์แบบนี้นะคะ ก็หั่นแบบนี้สำเร็จ นี่ค่ะ แผงหัวของ Thousand Sunny ของเรานะฮะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาต้มไส้กรอกค่ะ เพื่อทำเป็นเขาของชอปเปอร์นะคะ แล้วก็มีไก่ทอด ซึ่งไก่ทอดเนี่ยเป็นสิ่งที่แฟนหลิวชอบกินมาก ก็เลยจะต้องมีเมนูนี้อยู่ในเบนโตะเนาะ เพื่อให้แบบมัน balance กับข้าวอันเยอะแยะของเราอันนี้ด้วย โอเค ระหว่างที่เรารอต้มไส้กรอกนะคะ เราก็จะมาทำตาทำพวกของประดับตกแต่งหน้าให้มันดูเป็นชอปเปอร์มากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีทำเราก็จะใช้สาหร่ายค่ะ เป็นการแบบตัดเป็นวงกลมเพื่อจะมาแปะเป็นตาอะไรอย่างนี้เนาะ ขอใช้สมาธิในการตัด ไม่ทำกับข้าวไปอีกหลายเดือน นี่แหละค่ะเบนโตะนะคะ มันออกขึ้นมาจากความรักในการบรรจงทำข้าวกล่อง ผู้ชายคนไหนที่ได้เบนโตะเป็นของขวัญนะคะ จงรักผู้หญิงคนนั้นให้มากๆ ดูสิ ฉันต้องลำบากแค่ไหน ต้องนั่งตัดตาทีละแผ่น ก็เป็นตาสองข้างของชอปเปอร์นะฮะ อะไรประมาณนี้ เอ้ย โอเคค่ะ เราก็ตัดสาหร่ายทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะมาทำตาชอปเปอร์ให้มันดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้น จะใช้วิธีการที่เอาสาหร่ายที่เราตัดนะคะ ที่เป็นตาเนี่ย มาวางเทียบไว้บนชีส แล้วก็ตัดรอบนอกให้เหมือนเป็นตาขาวของชอปเปอร์ เฮ้ย พอมีสีขาวแล้วน่ารักขึ้นอะ โอเค ต่อไปเราจะทำเป็นเขาน้องนั่นเอง เขาน้องเนี่ยเราจะใช้เป็นไส้กรอกนะครับ เราก็จะตัดแบบนี้นะฮะ เข้าไปแบบนี้ จืบ ชืบ แล้วก็ชืบ ตัดให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นไข่นะคะ ให้เป็นหัวของเทาซันซันนี่ไก่ที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ เราเลือกแบบสำเร็จรูปมาเลย ก็คือไก่ทอดชุบซอสญี่ปุ่นนะคะ มันก็จะมีแบบน้ำน้ำคลุกมาแล้ว มีซอสอยู่ แล้วก็มีแป้งมีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวคือเอาไปทอด เราก็ใส่ไก่ทอดไปเลย ดูน่ากินมากอะ อุ้ย เสียงมันแบบ ซูซ่า ไก่ทอด ไก่ทอด ว้าย หุยมันน่ากินมาก อุ้ยไม่แล้วจ้า ไม่แล้วจ้าเกรียมเกรียมมีรสชาติ ลด ลดมะเร็ง <laughs> นี่ เฮ้ยหอมมาก โอเค ไก่ทอดเราก็เสร็จแล้วอย่างรวดเร็วนะคะ ทำแป๊บเดียวเลย นี่นะคะ ไก่ทอดของเราสำเร็จแล้วค่ะ เฮ้ยหน้าตาดูดีอยู่นะโอเคค่ะเราทำทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบในการทำเบนโตะกล่องนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการจัดวางลงไปให้มันเป็น one piece ที่เราตั้งไว้ในหัวนะคะตาม reference เริ่มแรกเลยค่ะเราจะวางฐานก่อนนะคะก็คือเราจะใช้เป็นผักกาดแบบนี้วางลงไปเลย วางลงไปเลย หน้าแตก <laughs> มันไม่เหมือน chopper เลย <laughs> นี่มัน chopper ประเทศไหนวะเนี่ยแล้วก็ตกแต่งหมวกค่ะ เย้ แบบนี้ น่ารักจังเลย แต่เราก็ตกแต่งไปก่อน หลิวทำสำเร็จแล้วนะคะ <sighs> เหนื่อยค่ะ พอใจมากๆเลยค่ะเป็นการพยายามที่สองชั่วโมง <laughs> ก็หลังจากนี้นะคะเราจะเอาเบนโตะที่เราทำเนี่ยไปให้เฟรมกินนะคะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า reaction ของเฟรมเวลาเห็นข้าวกล่องครั้งแรกเปิดมาเนี่ยจะชอบไม่ชอบจะอร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวไปรอดูกันค่ะไปกันไปกัน ฮัลโหล สวัสดีจ้า นี่ค่ะ เบนโตะที่บรรจงทำให้สองชั่วโมงเลยนะคะอันนี้คือเฟรมนะคะ นี่คือเฟรมค่ะอ่าเห็นแบบเห็นลางๆแล้ว
ตัวการ์ตูนป่ะ
เออคิดว่าเป็นตัวอะไรคะ
ลูลูฟี่
ตึมตือดือดึงเปิดเบาๆนะเปิดเบาๆนะ <laughs>
อันนี้คือมันกินได้จริงค่ะ
กินได้จริง
ได้
โอเค
ถือว่าผ่าน <laughs>
ได้ยินคำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
อันนี้คือทำทุกอย่างเองป่ะ
ใช่หลิวตัดเองหลิวนี่ไอสาหร่ายที่เป็นตาเป็นปลาเนี่ยหลิวก็ตัดเองเด้อดูสิฉันต้องลำบากแค่ไหนต้องนั่งตัดตาทีละแผ่นไม่ทำกับข้าวไปอีกหลายเดือน
อ๋อ อืม
อือคือ
นี่อันนี้ทอดเองป่ะ
ใช่หลิวทอดเองหลิวทำเองหมดเลย
ได้ได้
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่ต่อ
โอเคได้อยู่ต่อเชื่อหลิวว่านะต้องคลุกข้าวใช่ไหม
อืม
แล้วหลิวก็ต้องปั้นมันใช่ไหมห
อืม
ลิวต้องตัดสาหร่ายเป็นหน้าแล้วหลิวต้องค่อยๆเอามาเรียงในนี้เหมือนบังคับให้ชอบปะเหมือนชอปเปอร์ไหม
อืม เหมือนเหมือน
เหมือนใช่ไหมในความรู้สึกคือถือว่าดีกว่าเกณฑ์ที่คิดไว้ไหม
ดีกว่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ถือว่าถึงมันจะไม่ได้อร่อยมาก แต่ก็พอกินได้ แล้วหน้าตาก็ดูออกว่าเป็น chopper แค่นี้หลิวก็ดีใจแล้วค่ะ ถือว่าวันนี้ mission complete ค่ะ
<laughs>
เย้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หลิวด้วย วันนี้หลิวขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไหนชิมบ้างสิ
ป้อนข้าวได้ปะไก่มันน้อยอ่ะ <laughs>
<laughs>